อันนี้ข้าพเจ้าอายุสามสิบสี่ปีได้รับการวินิจฉัยโรคว่าเป็นมะเร็งเต้านม ขณะตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเมื่ออายุสามสิบเอ็ด ตอนนี้สามสิบสี่นะครับ สามสิบเอ็ดข้าพเจ้าเข้ารับการรักษาทุกขั้นตอน ทุกครั้งเหมือนจะจบลงด้วยดีร่างกายตอบสนองดีต่อยาทุกชนิด แต่ถ้าว่ามะเร็งกลับมาครั้งที่สามแล้วมันกลายพันธุ์ทุกครั้ง ข้าพเจ้าเป็นระยะที่สี่ข้าพเจ้ายอมรับที่จะอยู่ร่วมกับมะเร็งไปทั้งชีวิต แต่ข้าพเจ้ามีความหวังจะอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างน้อยยี่สิบปี จิตใจข้าพเจ้าที่เคยเข้มแข็งตอนนี้กลับเริ่ม โอนเอียงไม่แน่ใจมีความทุกข์ เพราะกลัว จะจากลูกที่ยังเล็กมาก สามสิบสี่ถือว่า นะครับเร็วนะครับเดี๋ยวนี้ อาหารครับ คุณต้องกินน้ำด่างเลยแล้วน้ำด่างเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อน้ำอัลคาไลน์อ่ะคุณผสม มีตังน้อยก็ซื้อหัวไปแต่ว่าคุณต้องไปให้ถูกร้านบางร้านไม่มีเลย ถ้าร้านไหนมีคุณคุณนั้นนั้นได้เลย ผสมเจือจางหน่อย นะครับไม่ต้องเข้มนะครับเจือจางเพราะว่า มะเร็งเนี่ยมันสามารถแตกแพร่ขยายได้หนึ่งคืออาหาร จากไขมันนะครับสองคือ ความเป็นกรดในร่างกาย ทุนดื่มน้ำอัลคาไลน์ร่างกายจะเป็นด่างเลือดเป็นด่างมากครับ นะครับขอขอเนี่ยคุณคุณถ้าคุณจะอธิษฐานขออยู่อีกยี่สิบปีเนี่ยตอนเนี้ยคุณรักษาใหม่ๆเข้าระยะสี่แล้วเนี่ย มันก็แล้วแต่หมอหมอจะพูดให้คุณตกใจบอกไอ้นั่นเดี๋ยวอยู่คุณอยู่ไม่เกินสองปีสามปีเนี่ยหมอจะพูดเลยเขาพูดกับญาตินะ ไม่พูดกับคุณหรอกหมอ หมอไม่บอกนะว่าคุณเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นระยะหนึ่งสองไม่บอกนะครับจนถึงระยะสามระยะสี่ว่าถึงจะฟันธงว่าคุณเป็นมะเร็ง ดังนั้นคุณจะต้องรู้ตัวก่อนผิดปกติคุณปฏิบัติธรรมในคุณรู้ตัวอยู่แล้วร่างกายมันจะแสดงออก คุณจะมีสังหรณ์ นะครับ ถ้าการการไอ้เนี่ยถ้าเผื่อมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าคุณรักษาตอนแรกเนี่ย บางคนก็ตัดเลยนะครับเพราะว่ามันเนื้อลายมันเยอะหมอบางคนเขาก็ตัดเต้านมเลย ของโยมผู้หญิงอ่ะที่อวัยวะที่อ่อนไหวคือทรวงอกกับ มดลูก ผู้ชายก็ต่อมลูกหมาก นะครับแล้วก็ตับไตเนี่ยนะเพราะดื่มกินเที่ยวเนี่ยเนี่ย ต่างกันนะครับคุณต้องรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงไหนที่เป็นติดโรคติดเชื้อได้ง่าย และที่มันกลายพันธุ์แพร่กระจายก็คือ น้ำเหลือง นะครับคุณไปฟังหมอ หมอมหิดลหมอรามาพวกพวกนี้คลิปพวกนี้เขาจะเขาจะบอกบอกแนวแนวว่าคุณคุณใช้ใช้ชีวิตยังไงแล้วคุณเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรเนี่ย คุณฟังพวกหมอพวกรามาพวก มหิดลเนี่ยมหิดลนี่ถือว่าเบอร์หนึ่งนะครับ คุณคะแนนไม่ถึงพอคุณเข้าไม่ได้เอนทานไม่ได้นะครับ มหิดลนะครับ แต่ศิริราชก็มหิดล นะครับ ดังนั้นคุณคุณศึกษาพวกนี้มั่งอย่าปฏิบัติเนี่ยเป็นรองคือคือมันชีวิตประจำวันที่คุณต้องหายใจเนี่ยคุณหายใจก็คือการปฏิบัติอยู่แล้ว แต่ชีวิตหลักที่ว่าอยู่ดีมันแทรกซ้อนขึ้นมาที่คุณไม่ได้ตั้งใจเนี่ย คุณต้องระวังตรงนี้เป็นเบอร์หนึ่งคือร่างกายสุขภาพ เป็นเบอร์หนึ่งเพราะทำให้คุณสะดุด ชีวิตคุณจะสะดุดนะสามสิบสี่เองนะ แล้วลูกยังเล็กอยู่เนี่ยความกังวลความเครียดมีแน่ครับ นะโยมผู้หญิงก็อย่างที่อาตมาบอกหนึ่งปรับปรับเลือดลดความเป็นกรด อาตมาดูว่าหมอเนี่ยคุณไปเชื่อหมอเนี่ยคุณไม่มีตัวเสริมปรับ ปรับสมดุลทางกายเนี่ย หมอไม่มีใครรักษามะเร็งหายได้คน คุณไปดูประวัติได้เลย ได้แค่ชะลอเท่านั้นแต่ไม่มีหายครับ นะครับ ทุกคนไปดูได้ไม่ใช่ว่าหมอนะครับ เพราะหมอต้องรอวินิจฉัย คุณเป็นแน่หรือเปล่าต้องรอระยะสามสี่แล้วนะครับ สองเริ่มเริ่มอ่ะสองปลายๆแล้วครับจะเข้าสามแล้วเนี่ยถึงจะรู้ แต่ถ้าคุณมีบุญบางทีมันหายไปเฉยๆนะครับมีอยู่คนมะเร็งเต้านมที่เวรุวัน เขาปฏิบัติ สามีภรรยาก็ยังหนุ่มสาวอยู่เลยครับไม่น่าจะเกินเท่าอายุคุณนั่นแหละ ภรรยาเป็นนะครับมะเร็งเต้านม อาตมาบอกสองทาง ถือถ้าคุณหมอให้ฉีดคีโมหรืออะไรพวกนี้คุณก็ มันก็จะทำลายเนื้อดีอ่ะ คุณใช้กรรมฐานเนี่ยแหละปรับสภาพนะครับคุณจะเชื่อไม่เชื่ออาตมาไม่นั่น บอกเขาเขาบอกเขาเชื่อเขาจะไม่ผ่าเขาจะไม่นั่น เขาก็ทำกรรมฐาน พอพ้นไปสิบกว่าปีเงี้ยเขาก็ดีเขาก็พับตัวดีกีไม่เจอนะครับ แต่ตอนไม่เจอแล้วหายดีเนี่ยคุณจะเริ่มประมาท มะเร็งที่มันกลับมาอีกเพราะคุณเริ่มประมาท กินโอ้โหอดมานานแล้วอยากกินตามใจตัวเองแล้ว มะเร็งจะกลับมาอีกเพราะคุณไม่ได้ปรับสภาพร่างกายให้มัน ไม่เอื้ออำนวยกับมะเร็งคือไขมันอย่าง ไอ้หมูกระทะเนี่ยระวังให้ดีนะ ทั้งปิ้งทั้งย่างมันมันตัวปิ้งตัวย่างนะครับ คุณไปเป็นมะเร็งคุณจะรู้เลยหมอก็ห้ามห้ามพวกนี้เลย นะครับ แล้วก็ไอ้ พวกหมักดอง ดังนั้นคุณต้องกินผักเยอะอาหารสดผักกับปลาแล้วก็ ถ้าคุณมีตังก็เติมวิตามินเสริมหน่อย นะครับ น้ำด่างเนี่ยคุณกินตลอดชีวิตเนี่ยคุณแพงอยู่แล้ว คุณก็ซื้ออันคลายหัวหัวหัวเชื้อมัน สมัยก่อนเขาทำน้ำด่างอย่างไรไหมครับ เขาเอาเศษขี้เถ้าเนี่ยแหละไปใส่ในตุ่ม สันส้มแกว่งไม่มีประปานะครับ แล้วคุณดูดิคนคน ลูกโบราณเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับแปดสิบเก้าสิบยังไปทำไร่ไถนาได้เฉยเลย ที่เป็นนี่คือคนในเมืองนะครับมะเร็งเยอะนะครับ ทั้งอากาศอาหารอากาศอารมณ์ ดังนั้นคุณจะต้องไป อยู่กับธรรมชาติบ้าง ให้อากาศมันฟอกมั่งนี่คือธาตุลม นะครับธาตุน้ำก็คือน้ำด่าง ธาตุดินคุณปรับยากอยู่แล้วครับธาตุดินก็คือเรื่องอาหารที่คุณจะเข้าไปไม่เสริม ธาตุไฟก็คือการย่อยอาหารระบบย่อยอาหาร ให้มันขับของเสียเผาผลาญขับของเสียมาให้ได้ คุณจะดีขึ้นนะขออวยพรให้สมปรารถนานะครับอยู่ได้ถึงยี่สิบปีอีกยี่สิบปีนะครับ เข้มแข็งจิตเข้มแข็งคุณคุณต้อง เอาปัจจุบันเนี่ย แล้วก็อานาปานสติหายใจเข้าหายใจออก นะมันจะหยุดหายใจเมื่อไหร่ก็ช่างมัน ก็รู้รู้รู้ไปดูอะไรไปนะครับ